จากนาร้างกลายเป็นทุ่งสวยด้วยแรงของเรา จากใจของสาวเจ้ายอมจน วาน
โลเบด3เพลาเฉพาะกิจกว้าง 3 เมตร พื้นบรรทุก 12 เมตร ยาวรวม 16 เมตร มีปีกข้างให้ 2 ข้างตลอดแนว ของป๋าประวีนส่งมอบที่ศรีสะเกษ ลูกค้าสั่งซื้อโดยไม่เคยขึ้นมาดูรถเลย ถึงเวลาเราส่งมอบให้ เหล็กที่ใช้เป็นเหล็กสยามยามาโตะมีคุณภาพสูง ลวดเชื่อม CO2 1.2 ช่วงล่าง L55 ขาค้ำจอร์ดใหม่ เหล็กร้อยทะลุ เต็มเส้นตลอดแนว มีบริการทั้งเงินสดและเงินผ่อน ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่ออู่เดอะซันเบอร์ตามด้านหน้าได้เลย ขอบคุณครับ